โอ้สูง โอ้สูง
มา มามา มา สบายดีเด้อ มื้อนี้ ไปหาตัวแลมแล้วเนาะ พาพวกน้องหมาแล้วก็ เอาสองสามคนเนาะ ไปหาตัวแลน น้ำเย็นสบาย มามันพูนนะเนาะ ป้าพวกนี้ ตัวนี้เนาะจะเป็น หมูป่ามากิน มาคอแรงนะพี่น้อง เต็มไปหมดแถวนี้นะ พอ หมูป่ากินเนาะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นหอยตีนหมูป่า ลงพื้นมาเนาะ กินแถวนี้เนาะ คอแลนตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ ไป หารูมังคันตีซื้อ เบิ่งไปเด้อว่าสิเจอ ตัวแลนบ่ ลุ้นนำไปเนาะ <coughs> ลุ้นไปนำกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นไก่ป่าเคี้ยงพี่น้อง ยังเคี้ยใหม่ๆ พอไก่ป่าบินไปแล้วมาลายไก่ป่าบินไปแล้ว น่าจะเป็น สี่ห้าตัวแหละพี่น้อง ป้าพี่น้องบนนี้จะเป็นตัวแลนคุณ ใหญ่สุดเลยพี่น้อง ตัวนี้ประมาณสี่ห้าโลแหละ มันเก่าหนึ่งเนาะ Tao chỉ sợ bị có tôi mấy tôi mấy có tụi con
Tôi tôi phải nó phá nó tôi chỗ tôi chỗ tôi chống
cứ ta này ra nó to
tôi cho anh
mình sẽ chịu để bỏเดี๋ยวเดี๋ยวมาได้กี่เมียงขึ้นไปน้ำหรอนี่ขึ้นไปแล้วอยากเข้าเตียมาโตเกียวmình ra dạ tao nó
nó
อ๋อตัวโอ้ยนี่แต่nó tao nó à
อยู่ตอนที่ไหน
à
อยู่ตอนที่ไหนหรอ
ừ
มามาตอนที่เจอ
đi bé à
เรื่องหาที่ไหน
mà hỏng á gặt khó quá nha gặt khó cho nó lỗ gặt khó cho nó lỗ nó
tôi chó
hả
tôi chó chó
gà ya nó vô nó lũ đi nó cũng phải hổ ở bên đó à sao đó hả
tôi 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 cháu ra mà. Tôi có tôi cháu mà.
จ่องก็เขาบนตรงนู้น น่าจะเข้าต้นไม้ใหญ่ จ่อบอกคงเด้คงเด้จะไป เข้าไปทุบ ปวดต้น
Cô lô
ฮะ
lô lô nó ô chứ.
จัวก็จะ
Tôi cháu mình đóng gặp tàu.
ขี้มักขี้
Ông gặp tôi lắm rồi.
มักขี้มาเอาขี้ ตัวงอ ยัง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  เพราะว่าอยู่ในมัน ลึกมั้งโอ้ไรแล้วตัวนี้นะเขาต้นไม้ใหญ่พวกนี้
Tôi áp dụng
โอ้ขี้หนอ ไรแล้วนะพี่น้อง เพราะมันเป็นผมไม้ใหญ่ไปลำพูน ตัวเลนเข้าไปในแล้ว ใหญ่พอนะ แต่ เอาสิคืนตัวนี้ไป ไปต่อยังเศร้าอยู่ เสียดายเนาะ นี่นี่ เลิกเลิก ตอนนี้ที่ โอ้ย ตายแล้ว งของขอตรงนี้ โอเค เขาผม ขอตรงนี้แหละ มามามา ตัวนี้ดิ ป้าโบว่าขึ้น ไปฝั่งไหนแล้วนะพี่น้อง ตัวนี้ตัวที่สองแล้วป้า ฮะ บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เรา เบิ่ง สามสิบชั่วโมงกับสามสิบนาทีไปแล้ว บ่เห็นแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้หมาเฮ็ดแท้เลย ป้าโบ เฮาสิน่าจะ ยอมแพ้แล้วบ่เห็นเนาะเพราะว่ากิ่งไม้ใบไม้มันหลายพอ เบิ่งบ่เห็นแล้วนะพี่น้อง อืม ไปแล้วเนาะยอมแพ้แล้ว เพราะว่าเราเบิ่งบ่เห็นเนาะพี่น้อง มื้อนี้คือบ่มันเลยนะสวยๆ ไปไปไป ไป ไป มามามา ไปไปไป ไปไป ไปเฮาสิไปไล่ตัวใหม่ต่อ อืม อาการมันเยเชียเถอะจิโปะ ไปเฮาสิไป ขึ้น โดยสูงๆบนต่อ สองตัวแล้วตัวนี้นะ อืม
嗯，嗯，对，哦，得报仇，报仇，嗯，报仇。
ใกล้จะตกลงแล้ว cho nó xong sao mình thương cái nó. โอ้ตกลงมาแล้วโอ้ โอ้มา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  โอ้ โอ้กี่แต่ มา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  มา มา มันลาไปทางบนแล้วนะ มา มามา มา มา ได้ มา ได้ อืม ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง กว่ามา ล่าไป หลบไปเลย ไป แต่ ตัวหนึ่งเลยเด้อ ใช่เดี๋ยวหนูก็มาซื้อเกียงเนี่ย ไปเดี๋ยวนี้ห้าโมงแล้วเนาะพี่น้อง เอาสีเมื่อบ้านเนาะ กลับมาเจอตัวหนึ่งตัวนี้เนาะ อยู่พ้นเนาะยิงตกลงมาเนาะพอสิ ลงตัวนี้ไป
ไป
ไป
ไปมา ไป ไป ไป
ไปเลยมา บอลแดงๆนี่จะเป็นบอลหมูป่านอนนะพี่น้อง เพราะมันน่าจะเก่านิดนึงแล้ว
Cái đó có mất có phải là
พอเมื่อกี้เขาไล่ ตัวแลนอยู่พ้นแล้วหมูป่าไปก่อนแล้ว นอนอยู่บนนี้เนาะ
Ừ. Cái thứ nó mà thế nào?
เพราะมันกินพวกหน่อไม้ที่แถวนี้นะ เนาะ
Đây là nó.
นี่เห็ดป่าเนาะ
Thì khơi là đi có phải hay
อืม ตัวนี้ก็มี จะนอนเย่
Chân rồi.
แต่ยากแล้วจะนอน ดูคนละหน้าตาพี่น้องเพราะฝุ่น ตกลงมาแล้ว ยังอ่อนอยู่นะ โอ้โดดเตียว โอ้ เจ็บฮะ
Cụ thầu nó rồi.
โอ้ โดดเตียว มันดีที่มันอ้วน นั่นไหนคาหู
Để cho nó có sợ. Cho để lại cho. Thì chỉ lọ đồ. Này.
เอาเตตัวอ่อน อืม
Đây là một cô khẩu.
อืม
Cái
เพราะว่าเห็ดป่าตัวนี้เนาะ ราคาในตลาดแพงแพงนะพี่น้องนะ ยังมีไล่เนาะ เต็มไปหมดแล้วตัวนี้